ทีนี้เราก็จะมาเจาะดูกันว่าไอ้หกนางฟ้าที่ออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็จะ lead ตลาดได้ต่อหรือเปล่านะครับผม
อืม เอาแล้วทำไมไม่เจ็ดอ่ะ
ยังเหลือ NVIDIA ยังไม่ประกาศงบครับผมมักจะประกาศหลังสุดเสมอ
อ๋อโอเค
ก็งบออกมาที่ 26 กุมภาครับผม
ครับผม
ครับเริ่มที่ตัวแรก Meta เนี่ยเป็นตัวที่งบออกมาดีทางงบไตรมาส 4 แล้วก็ดีทาง guidance นะครับผมก็เป็นตัวที่ขึ้นต่อนะครับผม Meta เนี่ยรายได้รวมโต 21% year on year แล้วก็กำไรเติบโต 51% year on year
ครับ
ธุรกิจหลักของเขาเนี่ยธุรกิจ ad เนี่ยเติบโตได้ดีเป็นภาพของการเติบโตต่อเนื่อง แต่สิ่งหนึ่งที่เป็น
ครับผม
key highlight สำหรับตัวของ Meta เลยเนี่ย Meta เนี่ยเขามีโมเดล AI ของตัวเอง
อ่า
เขามีการปรับใช้ AI มาใช้ในการยิง ad ได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการยิงโฆษณาเขาเนี่ยมันดีมากๆนะครับผมเวลายิงโฆษณาไปเนี่ยแล้วมันตรงจุดกับผู้บริโภคเนี่ยเขาก็มีการปรับราคาโฆษณาขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีตัวของ
ครับ อืม อืม
Meta เนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะว่าเวลาเราเอา AI มาใช้เนี่ยมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานได้ยังไง
ครับ
จะเห็นได้ว่ารายได้โต
ครับ
21 กำไรโตตั้ง 51 เนี่ยมันเกิดจาก
โอ้โห
margin expansion ด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ cost efficiency ด้วยสำหรับตัว Meta ก็ outlook สำหรับ Meta เนี่ยเติบโตต่อเนื่องนะครับตามเศรษฐกิจสหรัฐซึ่ง
ครับ
เรื่องของ spending ด้านการโฆษณาเนี่ยยังเติบโตต่อเนื่อง ก็แนะนำว่า Meta เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ lead ตลาดได้ต่อ ก็แนะนำว่า
อืม
กลยุทธ์แนะนำซื้อนะครับผมก็มีupside อยู่ประมาณ 6% แล้วก็นักวิเคราะห์เนี่ยมุมมองค่อนข้างบวกก็มีการปรับประมาณการขึ้นต่อเนื่อง
อืม ครับ
ก็เป็นตัวแรกที่น่าจะช่วย lead ตลาดได้ต่อสำหรับตัวของฝั่งสหรัฐนะครับผม
ครับ
ทีนี้กลุ่มต่อมาหยิบเอามารวมกลุ่มด้วยกันเพราะว่ามีปัญหาคล้ายๆกัน ก็คือตัวของ Microsoft Google แล้วก็ Amazon นะครับผม
อ่าพวกนี้ทำคลาว
ใช่ทำ cloud จริง
ครับ
ๆ ธุรกิจหลักของแต่ละคนเนี่ยเติบโตค่อนข้างโอเคเลยตัวของ
อืม
Alphabet เนี่ยรายได้โฆษณาเนี่ยเติบโตประมาณ13%ออกมาค่อนข้างดี แล้วก็อยู่ในระดับประมาณ 10%บวกลบเนี่ยแหละถือว่าระดับปกตินะครับผม
ครับ
Microsoft เนี่ยธุรกิจซอฟต์แวร์ก็เติบโตได้ดีเหมือนกันถือว่าระดับปกติเหมือนกัน แล้วก็
อืม
Amazon เนี่ยธุรกิจหลักอย่าง e-commerce เนี่ยเติบโต
ครับ
7% year on year ถือว่าค่อนข้างเติบโตแบบเร่งตัวขึ้นด้วย
อ่า แต่ว่า
จริง ๆ ธุรกิจหลักดีหมดเลย เพียงแต่ว่ามันไป
อ่า
miss อยู่ที่ธุรกิจคลาวด์เหมือนกันหมดเลย
อ่าซึ่งเป็นไฮไลท์ก่อนหน้านี้มา
ใช่ มันเป็นตัวที่เป็นnew S curve เป็น growth driver ใหม่ของธุรกิจพวก hyperscaler ละกัน
ครับ
ตัวของ Microsoft เนี่ยตั้งแต่ไตรมาสที่แล้วและเขา mention ว่าเขามีปัญหาเรื่องของ supply constraint ก็คือ
อืม
demand AI demand cloud เนี่ยมันเติบโตดีมากเลยนะแต่ว่าเรื่องของ
อืม
capacity เรื่องของ cloud เนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับผม
ครับ
ไตรมาสนี้เป็นต่อเหมือนกันนะครับผมรายได้ของ Azure เนี่ยเติบโตประมาณ31% แต่ว่าต่ำกว่าคาดที่
อืม
32% ก็ต่ำคาดไปเปอร์เซ็นต์หนึ่งตลาดก็
ครับ
งบออกมาก็ผิดหวังราคาหุ้นก็ย่อลงมาประมาณ
นะ
10%ก็โอเคไม่เป็นไรไปรอดูกันใหม่ว่าเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ต่อเมื่อไหร่
ครับ
Alphabet นะครับผมไตรมาสนี้เป็นไตรมาสแรกที่เขา mention เหมือนกันว่าเขาเจอปัญหาเรื่อง supply constraint เหมือนกัน
อืม
ก็เลยส่งผลให้ตัวของรายได้ในคลาวด์เนี่ยเติบโต 31% year on year ก็จริง แต่ว่าออกมาใกล้เคียงคาดนะครับผมก็เป็นภาพที่ว่าเอ๊ะแล้วภาพการเติบโตในระยะยาวเนี่ยมัน
ครับ